แนวทางลาวพัฒนากับแนวทางลาวสตาร์นะครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม ในคลิปนี้ก็จะมี สอง แนวทางนะครับผม แนวทางลาวพัฒนากับแนวทางลาวสตาร์นะครับผม สำหรับรายละเอียดก็สามารถติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม มาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม เพียงกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับผมอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนากับแนวทางลาวสตาร์นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเริ่มจากลาวสตาร์ก่อนนะครับผม เริ่มจากลาวสตาร์นะครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบสอง ครับผม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสามครับผม เด่นสามรองเป็นสี่นะครับ เด่นสามรองสี่ครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้ได้หนึ่ง สาม สามครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผม ศูนย์ สี่ เก้าครับผม ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นนะครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม เราก็จะเอาหนึ่ง สาม สามนะครับผมสามตัวเด่นนะครับแล้วก็ศูนย์ สี่ เก้าครับผมสามตัวรองครับผม มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสามครับผมเด่นสามตัวหนึ่ง สาม สามนะครับผม ก็จะตัดสองตัวเด่นได้สาม หนึ่งครับผม สาม สองนะครับผม สาม สามครับเด่นสามรองสี่นะครับผมเด่นรองรวมกันสาม สี่ครับผม รองสี่นะครับผมรองสี่รองสามตัวศูนย์ สี่ เก้าครับก็จะตัดสองตัวรองได้สี่ ศูนย์ครับผม สี่ ศูนย์กับสี่ เก้านะครับผม ส่วนตัวกันนะครับผมวันนี้ชุดเด่นตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมก็จะเหลือแค่ตัวกันจากชุดรองครับผมศูนย์ เก้าครับ วันนี้แนวทางลาวสตาร์นะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม แนวทางลาวสตาร์นะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวสตาร์ครับผมประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม วันนี้ได้เด่นสามรองสี่ครับผม เด่นสามตัวหนึ่ง สาม สามรองสามตัวศูนย์ สี่ เก้าครับผม เด่นสามรองสี่นะครับเด่นสามตัวหนึ่ง สาม สามรองสามตัวศูนย์ สี่ เก้าครับผม เด่นสองตัวนะครับผมสาม หนึ่ง สาม สามอ่าสาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่รองสองตัวสี่ ศูนย์ สี่ เก้าตัวกันเป็นศูนย์ เก้าครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวนะครับสาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่รองสองตัวสี่ ศูนย์ สี่ เก้าตัวกันเป็นศูนย์ เก้าครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นสามรองสี่นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นสามรองสี่ครับผม ตัวเน้นในวันนี้นะครับผมตัวเน้นในวันนี้แอดก็จะขอเน้นไปที่สามสามครับผม สามสามกับสี่เก้านะครับผมสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะครับผมตัวเน้นในวันนี้แอดก็จะขอเน้นไปที่สามสามกับสี่เก้าครับผม ลาวสตาร์ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมสำหรับลาวสตาร์ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ใบต่อไปใบถัดไปนะครับผมใบนี้ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนานะครับผม แนวทางลาวพัฒนานะครับผม ประจำวันที่ยี่สิบสองครับ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสามครับผม เด่นสามรอง รองเป็นศูนย์นะครับผมเด่นสามรองศูนย์ครับ เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้ได้ศูนย์ สาม หนึ่งครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผมศูนย์ ศูนย์ สี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นนะครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาศูนย์ สาม หนึ่งครับผมสามตัวเด่นนะครับแล้วก็ศูนย์ สี่ สี่อ่าศูนย์ ศูนย์ สี่ครับผมศูนย์ ศูนย์ สี่ สามตัวรองนะครับผมมาตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสามครับผมเด่นสามตัวศูนย์ สาม หนึ่งนะครับผม ก็จะตัดสองตัวเด่นได้ สาม ศูนย์ครับผม สาม ศูนย์กับสาม หนึ่งนะครับ รองศูนย์ครับผมรองศูนย์รองสามตัวศูนย์ ศูนย์ สี่ครับผม ก็จะตัดสองตัวรองได้ศูนย์ ศูนย์ครับผม ยกมาจากชุดเด่นนะครับผมศูนย์ หนึ่งครับ ศูนย์ ศูนย์เราก็จะแปลงเป็นศูนย์ สองด้วยนะครับผมศูนย์ สองตัวครับผม สุดท้ายเลยศูนย์ สี่ครับผม สำหรับตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่นสามรองศูนย์ครับผม เด่นสามตัวศูนย์ สาม หนึ่งรองสามตัวศูนย์ ศูนย์ สี่ครับผม เด่นสามรองศูนย์นะครับเด่นสามตัวศูนย์ สาม หนึ่งรองสามตัวศูนย์ ศูนย์ สี่ครับผม เด่นสองตัวนะครับผมสาม ศูนย์ สาม หนึ่งรองสองตัวศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ตัวกันไม่มีครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับ สาม ศูนย์ สาม หนึ่งรองสองตัวศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ตัวกันไม่มีครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นสามรองศูนย์ครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นสามรองศูนย์ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สามหนึ่งครับผม สามหนึ่งกับศูนย์สี่นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สามหนึ่งกับศูนย์สี่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนากับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ